งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ใครคือครู ครูคือใคร ในวันนี้
ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล
ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์
ใช่อยู่นาน สอนนานในโรงเรียน
ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด
ให้รู้ถูก รู้ผิด คิดอ่านเขียน
ให้รู้ทุกข์ รู้ยาก รู้พากเพียร
ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้ รู้การงาน ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์
ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน
ครูคือผู้สั่งสมอุดมการณ์
มีดวงมารเพื่อมวลชนใช่ตนเอง
ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง สร้างความจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง
สร้างคนให้เป็นตัวของตัวเอง
ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศให้คิดถึงความยากเย็น
สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
งานเกษียณของคุณครูสาธิตสุดโตปีนี้ กระผมขอให้คุณครูสาธิตสุดโตมีร่างกายแข็งแรง เป็นที่รักที่ชอบใจของทุกคน ร่ำรวยเงินทอง ถึงแม้ว่าคุณครูจะไม่ได้สอนผมปีนี้ คุณครูก็เป็นที่ปรึกษาของห้องผม ผมอยากบอกคุณครูว่ารักคุณครูนะครับ
อยากให้ครูอรวรรณอยู่กับผมและเพื่อนไปนานๆ ถึงว่าผมจะเรียนไม่ค่อยเก่งแต่ผมก็พยายามอยู่
ก็อยากจะบอกว่าครูก็อย่าเกษียณ อยากให้ครูสอนพวกหนูนานๆ แล้วก็ไม่อยากให้ครูไปจากพวกหนู แล้วก็ ไม่อยาก ให้ครูสอนนานๆ ไม่อยากให้ครูไป
หนูขอโทษที่หนูไม่ตั้งใจเรียนนะคะ แล้ว หนูไม่ยอมอ่านหนังสือตามครู แล้วหนูขอให้ครูสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะครูให้ครูยกโทษให้พวกหนูด้วยค่ะ
หนูขอบคุณคุณครูที่สั่งสอนหนูและเพื่อนเพื่อนมา หนูขอบคุณค่ะ
คุณครูสมถวิลดุไหม
ดุค่ะ แต่หนูไม่ค่อยทำอะไรผิดก็เลยไม่ดุหนูค่ะ ถ้าเพื่อนทำผิดครูเขาก็จะดุค่ะ
แล้วมีอะไรอยากจะบอกครูสมถวิลไหม
มีค่ะ อะไรที่หนูทำผิดไปก็ขอโทษนะคะ ขอให้ครู ให้อภัยหนูด้วยค่ะ